สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ พี่น้องที่รักและเคารพทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็ยายจ่อยนะคะ เอาบรรยากาศนะคะ ท้องทุ่งนาของยายจ่อย ตรงนี้นี่เป็นที่นาแปลงใหม่นะคะ ที่นาแปลงใหม่เนี่ยยายจ่อยก็ ใช้รถคูบูต้าของยายจ่อยนะคะ เอามาปั่นดินเนาะ ส่วน เมื่อคลิปที่แล้วยายจ่อยเอาแท็กไลน์ไปลงอันนั้นคือนาแปลงเก่านะคะ ตรงนี้นี่นาแปลงใหม่เนาะพี่น้อง ยายจ่อยก็มาปรับปรุงพื้นที่นะคะ ขุดเหมืองขุดคลองอย่างที่เห็นนะคะเนาะ ตอนนี้ก็โอ้ <laughs> รถติดนะคะพี่น้อง ตอนนี้รถติดนะ หลานเป็นคนขับเนาะ ก็คูบูต้าของยายจ่อยละค่ะ ส่วนอีกคันหนึ่งก็เป็นของคนข้างบ้านนะ พอรถติดเราก็มีน้ำใจมาช่วยกัน ส่วนถ้าของเขาติดก็คือเราก็ไปช่วยเขานะคะ รถติดก็ต้องใช้รถดึงแบบนี้เนาะ ก็เป็นวิถีบ้านๆนะคะ เนาะ นี่ก็ขึ้นเลยดึงอืดขึ้นนะคะพี่น้อง <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะ ชีวิตของยายจ่อยตอนที่อยู่เมืองไทยเนาะ ที่ที่เราเอ่อใช้ชีวิตอยู่กับบ้านนอกนะคะ ทุ่งไร่ทุ่งนายายจ่อยก็ชอบนะ คือชอบมากเลยเนาะ ส่วนยายจ่อยก็ได้ขยายพื้นที่แปลงนี้อีกสิบห้าไร่เนาะ ยายจ่อยเพิ่งซื้อมานะคะ ก็ประมาณนี้ละค่ะพี่น้องค่ะ การทำงานของยายจ่อย การดำรงชีวิตของยายจ่อยเนาะ ก็ทำนาทำไร่ บ้านยายจ่อยก็จะทำประมาณนี้ละค่ะ ก็คือ เอ่อ ทำ ทำเอารถมาปั่นดินนะคะ แล้วก็ใช้รถตุ๊กๆนะ รถอีแมะอะไรอย่างนี้ เอามาย่ำปราบให้เรียบสนิทดิ่งเลยนะ เพื่อที่ว่า เอ่อ เราจะดำหรือว่าเราจะหว่าน แต่ครั้งนี้ยายจ่อยจะดำนะคะพี่น้อง ก็คือต้องหลบหลีกเลี่ยงข้าวดีดนะคะ ข้าวดีดข้าวนกอะไรประมาณนี้ก็คือ อ่า ถ้ามัน มันเยอะเกินนะคะ ผลผลิตของเราก็จะไม่ค่อยดีเนาะพี่น้อง เราก็ต้องหลีกเลี่ยง ก็คือเราต้องใช้ดำเพื่อที่จะตัดวงจรของข้าวดีดนะคะ ข้าวที่เราไม่ต้องการเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วยายจ่อยก็จะเอ่อมา มาเอ่อ ดูมาคุมงานนะคะ มาคุมงานนะ ก็แล้วพอ พอ เอ่อ เขาเรียกอะไร ก็คือส่วนใหญ่แล้วอ่ะ ลูกๆหลานๆแหละ ยายจ่อยก็จ้างเขามาทำงานเนาะ แล้วก็ยายจ่อยก็จะมานั่งดู นั่ง นั่ง เหมือนนั่งให้กำลังใจอ่ะเนาะ <laughs> <laughs> คือไม่ค่อยได้ทำอะไรมาก แต่ก็ทำนะ ก็ทำเท่าที่เราทำได้ เท่าที่เราทำไหว อันไหนที่เราทำได้เราก็ทำเองเนาะ ส่วนอันไหนที่ อืม เราทำไม่ได้มันหนักเกินไปสำหรับตัวเรา เราก็ เอ่อ ไม่ได้ทำเนาะ ก็ให้ลูกหลานเขาทำไปอะไรอย่างนี้เนาะ นี่ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ การทำงานของยายจ่อยในแต่ละวันนะไม่ซ้ำกันหรอกเนาะพี่น้อง ไม่ซ้ำกันก็คือวันนี้อาจจะไปทำอันนี้ อ่า อีกวันหนึ่งไปทำอย่างอื่น คือไม่ได้หยุด ก็จะมีงานอันนู้นอันนี้อันนั้นก็คือต่อไปเรื่อยๆ ทำมันสารพัดที่จะทำอะไรประมาณนี้ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบ หนักจนเกินไปอะนะพี่น้อง ยายจ่อยก็ทำเท่าที่ยายจ่อยทำไหว แล้วถ้าเกิดเหนื่อยยายจ่อยก็จะพักเนาะ <laughs> นั่งพัก เอ่อ เพราะว่ายายจ่อยนี่ก็อาจจะ ใช้ชีวิตแบบแบบ slow life อ่ะ ก็คือก็ทำไปหยุดไปอะไรไปอย่างนี้ไม่ไม่ค่อยจะซีเรียสมาก แต่เวลาที่ยายจ่อยวางแผนงานของยายจ่อยทุกอย่างต้องวางแผน ต้องออกแบบต้องเออเราจะทำอันนี้ในวันนี้เราจะทำอันนี้ก็คือวางแผนเป็นระยะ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 ไปเนาะพี่น้อง ก็งานเรามันมันไม่ซ้ำอ่ะก็คือมันไม่จำเจด้วย แล้วมันเป็นอะไรที่แบบท้าทายในความสามารถของเราเนาะ ซึ่งยายจ่อยเองก็เพิ่งจะมาได้ ได้ทำนาได้น่าจะครบปีแล้วเนาะ ครบปีแล้ว เออมันก็เป็นอะไรที่ยายจ่อยคิดว่ายายจ่อยชอบนะ ชอบมาก มันเป็นอะไรที่ อืม รู้สึกดีอะ รู้สึกสบายใจ แล้วเราทำเรา ตื่นเต้นเราได้ลุ้นผลผลิตของเรามีเพลี้ยมีหนอนกวนไหมอะไรไหม เราต้องดูแลเราต้อง เอ่อ เขาเรียกอะไร ดูเป็นว่า อ่า ข้าวเป็นโรคไหม เป็นหนอนไหม เป็นอะไรไหม เราจะแก้ไขยังไง คือเราต้องคิดแล้วก็ อืม หาหนทางอยู่ตลอดเวลานะ เรา เอ่อ จะหยุดนิ่งไม่ได้อะ พูดง่ายๆเลยก็คือเราก็ต้องคิดแล้วก็คำนวณอยู่ตลอดเวลาเนาะ นี่ยายจ่อยก็ทำกระท่อมนะคะ พอหลังจากตีดินเสร็จแล้วตุ๊กๆมาย่ำย่ำนาแล้วปราบที่เรียบแล้วนี่จะเห็นน้ำเวิ้งๆเลยอะไรประมาณนั้น ก็ตอนที่รถตุ๊กๆย่ำนายายจ่อยไม่ได้ถ่ายไว้เนาะ ส่วน <laughs> ตอนนี้ยายจ่อยก็มาถ่าย ตอนทำกระท่อมแล้วล่ะนะ <laughs> ทำกระท่อม ส่วนข้าวเขียวๆนั้นข้าวเพื่อนข้างๆนานะ ส่วนของยายจ่อยยังนะ ยังไม่ได้ลงดำเนาะพี่น้อง แต่ก็ กำหนดดำแล้วอะไรประมาณนี้เนาะแต่ก็ทำเตรียมพื้นที่ไว้รอเขานะคะนี่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของยายจ่อยเนาะทำถนน อ่าขุดคลองทำสะพานนะคะพี่น้องกับบรรยากาศนาข้างๆด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นอะไรที่อืม สบายอกสบายใจอะเนาะพี่น้องแล้วพี่น้องเป็นยังไงบ้างคะอ่านี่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  ค่ะตอนนี้ดำนาแล้วค่ะนะคะบ้านยายจ่อยก็จะประมาณนี้เลยนะคะดำนาส่วนใหญ่นะคะส่วนใหญ่ถ้าดำนาเขาก็จะอ่าเป็นแบบนี้เนาะใช้รถดำนานะคะก็คือวันเดียวเสร็จนะคะพี่น้องก็สิบห้าไร่นี่ก็คือวันเดียวเสร็จส่วนตรงก้าที่เขาโยนโยนโยนลงมานั่นก็คือรถมันเข้าไม่ได้นะคะมันติดเนาะไม้ปักๆไว้นั่นก็คือหลุมนะคะหลุม หลุมที่รถเข้าไม่ได้คนก็ต้องลงไปดำเองอะไรประมาณนั้นนะคะพี่น้องนี่แหละค่ะวิถีชีวิตของยายจ่อยนะคะแล้วก็การทำนาของยายจ่อยเนาะพี่น้อง อ่าคลิปนี้ยายจ่อยก็เอามาเล่านะคะเอามาให้รับชมเนาะพี่น้องค่ะว่าอ่ายายจ่อยนะคะดำรงชีวิตยังไงทำอะไรยังไงบ้างนะคะนี่ก็จะประมาณนี้เนาะนี่ดำเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะสวยงามพระรามแปด <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะยายจ่อยก็นำเสนอวิถีชีวิตวิธีการทำนาของบ้านยายจ่อยนะคะก็จะประมาณนี้เลย นะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบไปก่อนนะคะ